หวันเผยสาเหตุ สาม อาการสัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้ใหญ่แม้ขับถ่ายเป็นปกติทำไมถึงเกิดโรคขึ้นได้ลั่นไม่ควรละเลย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งทวารหนักฆ่าชีวิตผู้คนไป หกพัน รายต่อปีและมีผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยโรคหนึ่งรายทุก สามสิบเอ็ด นาทีในไต้หวันเมื่อใดก็ตามที่มีการกล่าวถึงอาการของโรคมะเร็งชนิดนี้หลายคนจะนึกถึงอาการถ่ายเป็นเลือดท้องอืดและถ่ายลำบากเป็นต้น อย่างไรก็ตามดร.เฉียนเจิ้งหงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินอาหารตับและทางเดินน้ำดีออกมาเผยแพร่องค์ความรู้ทางการแพทย์ว่าอาการเวียนศีรษะและหูอื้อมีความเกี่ยวข้องกับโรคโลหิตจางและโรคโลหิตจางถือเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งของมะเร็งลำไส้ใหญ่ ดร.เฉียนเจิ้งหงกล่าวว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของนิสัยการขับถ่ายและอุจจาระเป็นเลือดผู้คนก็อดกังวลไม่ได้ว่าตนเองจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือไม่เขากล่าวว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่อยู่ด้านขวาของร่างกายมักแสดงอาการโลหิตจางโดยผู้ป่วยมักมีอาการหน้าซีดหายใจลำบากอ่อนแรงหรือซึมเศร้านอกจากนี้อาการวิงเวียนศีรษะหูอื้อก็ไม่ควรละเลยเช่นกัน ดร.เฉียนเจิ้งหงเปิดเผยว่าเขาได้พบกับผู้หญิงวัย สามสิบ ปีคนหนึ่งที่มีอาการขับถ่ายไม่ปกติแต่มีอาการหูอื้อร่วมกับอาการเวียนศีรษะเนื่องจากผู้หญิงบางคนอาจมีอาการโลหิตจางเล็กน้อยในช่วงมีประจำเดือนในตอนแรกเธอจึงคิดว่าอาการดังกล่าวข้างต้นอาจเกี่ยวข้องกับประจำเดือน แต่หลังจากที่อาการหูอื้อยังคงอยู่เป็นเวลาหนึ่งเดือนเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติวันหนึ่งขณะที่เธออยู่ที่ทำงานเธอต้องเงยหน้าขึ้นเพื่อเปิดหน้าต่างก็รู้สึกเวียนหัวขึ้นมาทันใดไม่กี่วินาทีต่อมาทุกอย่างก็มืดลงต่อหน้าต่อตาคล้ายกับอาการเป็นลมเสียงดังในหูอย่างรุนแรงทำให้เธอไม่สามารถทำงานได้เลย เธอจึงรีบไปโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ดร.เฉียนเจิ้งหงกล่าวว่าหลังจากหญิงคนดังกล่าวไปโรงพยาบาลเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคโลหิตจางรุนแรงซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ด้วยประจำเดือนของเธอโดยทั่วไปผู้ป่วยโรคโลหิตจางชนิดนี้จะต้องตรวจอุจจาระก่อนเพื่อยืนยันว่ามีเลือดแฝงหรือไม่ซึ่งผลการตรวจเป็นบวกและหลังจากนั้นจึงทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เพื่อยืนยันมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้านดร.หวูหงเฉิงผู้เชี่ยวชาญด้านโลหิตวิทยาและมะเร็งวิทยาจากศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยปักกิ่งเคยอธิบายไว้ในรายการสุขภาพ สองจุดศูนย์ ว่าหากคุณพบผู้ป่วยโรคโลหิตจางในทางคลินิกคุณไม่สามารถให้ธาตุเหล็กเสริมแก่ผู้ป่วยได้อย่างแน่นอนเพราะโรคโลหิตจางเป็นสัญญาณบ่งชี้ของโรคหลายชนิด เขากล่าวว่ามหาวิทยาลัยฮาวาดาในสหรัฐได้ทำการศึกษาผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก สองร้อยเจ็ด รายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และพบว่าผู้ป่วยทุกรายมีอาการรวม สิบห้า อาการโดยที่มีโรคโลหิตจางคิดเป็น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กล่าวอีกในหนึ่งผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการโลหิตจาง นอกจากนี้ประเทศไอร์แลนด์ยังติดตามผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักมากกว่า สองพัน รายในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และมีความน่าจะเป็นของโรคโลหิตจางอยู่ที่ประมาณร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ดังนั้น ดอกเตอร์วูหงเฉิงจึงเน้นย้ำว่าเมื่อใดก็ตามที่พบภาวะโลหิตจางที่คลินิกผู้ป่วยนอกโดยเฉพาะภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กควรมีความระมัดระวังมากขึ้นในจำนวนนี้ผู้ชายที่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กไม่ควรละเลยเพราะผู้หญิงอาจมีปัจจัยอื่นๆเช่นประจำเดือนได้แต่โอกาสที่ผู้ชายจะเป็นโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนั้นต่ำมาก อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่แพทย์เผยสามอาการสัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้ใหญ่แม้ขับถ่ายปกติก็เกิดโรคขึ้นได้ ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช